ทุกท่านด้วยนะคะ อ่ะกลับมากันอีกครั้งนะครับแหม รำคาญสุดๆเลย อุ้ยไป ทำไงนะแป๊บหนึ่งดูก่อน อาจจะวิ่ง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 กลับมากันอีกครั้งนะครับถุยทำไมกูไอ้นั่นเร็วจัง ช่างมันเถอะครับ อืมจะไปสองบล็อก อย่างนี้ใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะ ขอโทษทีจำไม่ได้มาต่อเลยนะครับเมื่อกี้ลืมตอนนี้จำได้แล้วทำไงแต่มันเสียดายตรงที่อะไรรู้ไหมฮะ เสียดายตรงที่ ผมไม่มีกระจกก็ดิ <laughs> เสียดายสุดๆเลย มันไม่มีกระจกอ่ะหนึ่งสองแล้วก็ตรงนี้ แล้วก็หนึ่ง กดหนึ่งปุ๊บลงมาตรงนี้หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่ง สอง แล้วก็หลังคา มันเป็นบ้านที่จิ๋วมากเลย อันนี้บ้านแบบสไตล์ผมนะ รู้ไหมทำไม ไม่มีทอชอีก มืดเลยแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มเฮ้ เลื่อนไม่ได้อะดิ ต้องหาทองอย่างเดียวอะกลับสปาแป๊บนึง ลืมซื้อทอชมันมืดมาก ต้องการทอชอย่างมากเลยนี่แน่ ไปบริจาคทอชให้พวกเขาหน่อยแล้วกัน ใครมีการีน่ามั่ง ฮัลโหล ฮัลโหล กลับมากันอีกครั้งนะครับเมื่อกี้เน็ตแหลกขอโทษที วันนี้พี่ดีไม่พอ อีกแล้วอีกแล้ว โลกนี้กำเริบตลอดเลย เดี๋ยว What the freak โอ๊ยอะไรวะ จะบอกนะไอ้ห่าบล็อกไดมอนด์ ชิป โอ้โหบ้านกูแหว่ง บ้านกู ไอ้สัส ออกไป มาอีกไหม <laughs> ตามใจปรารถนา ยา เพนก่อน นั่นปากเกียนอ่ะโอ้ย ตกหลุมตกหลุมรักตกหลุมรักไอสัตว์ถุย ไม่อย่ามายุ่งนะ พี่มึงดิ ใครวางวะ อ๋อไม่กระจกลืมโทษ คริคริ no ตังกู อืม ตกแต่งวางเลยนะ ทำไมกูมี crafting table สองอัน ตรงนี้ crafting table ครับใครต้องการครับ crafting table ครับ อ๋อเราบริจาคให้บ้านนั้นดีกว่า บริจาคครับ บริจาค ครับ บริจาคครับบริจาคครับบริจาคครับ บริจาคครับอ้าว มันมีแล้วบริจาคครับ วางไว้นี่แหละ ข้างบนอึ๊บ ข้างล่าง ล่าง
เผื่อใครยังไม่รู้จัก
บน
ลุงแมวเนี้ยชื่อว่าทอม
บน
เป็นเครื่องประดับตัวฉกาจฉลาดและไหวพริบดีสุดๆ ชอบทำลายข้าวของจนเละเทะไปหมดเลย ส่วนเนี่ยคือเจอรี่ วันยนเอาแต่วิ่งหนี บางทีก็สู้บ้างนะ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยชนะหรอก อ้อแล้วนี่ก็เป็นตอนใหม่ล่าสุดของพวกเขาด้วย New Tom and Jerry Show วันนี้หนึ่งทุ่ม ทางบู
เอลใช้อันนี้ไหม ใช้ปะ แป๊บหนึ่ง ตัดคลิป ก็
ครับ
ต่อ จำได้แล้วครับ โอเค ป่ะ สร้างกันต่อเลย ได้แค่สามอันอะ มาขโมยขโมย ถุย ขโมยมาดูดิ อืมอะไรขโมย งับ no เงียบ เรียบร้อย เสร็จละ อืม ใช่ รั้ว ก็ด้วย อึ๊บ เอามาหก หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ข้ามมาสักเท่าไหร่ดี เอามาได้เท่าไหร่วะ เมื่อกี้เรากดไปสองที เอาใช้สติ๊กใช่ไหม ใช้สติ๊กใช่ไหม เออ ใช้สติ๊ก ที่กันที่ บริจาคครับ นี่ไง เงียบ ไหน ใช่ <laughs> โอ้ย อย่าตีดิ โอ้ย อย่าเข้ามา ปุ่มมีไหมครับ ปุ่มได้ปะ อย่าว่าปุ่มมันจะใช้ได้แต่แบบไม้วะ จะบอกนะไม่มีอ่ะแง่ อย่ามาบ้านเอาไปแป๊บ ออกไป โอ้ย ประตู ปิดประตูบ้าน ตกแต่งข้างบนนิดหน่อยอ้าประตูใช่ เปลี่ยน เอิ่ม มันล้อนี่ไง ครับ แป๊บหนึ่ง ตัว